เอาตรงๆอะผมมันต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะ ที่ครั้งหนึ่งเคยโง่ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์พวกนี้หน่อยครับ ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ว่าทำไมตอนนั้นอ่ะคนพวกนั้นอ่ะถึงไปเลือกพรรคแบบนี้มาได้ตั้งสิบสี่ล้านเสียงผมเองก็เลือกเหมือนกันครับเลือกทั้งบ้านด้วยส้มทั้งบ้านเลยตอนนั้นอ่ะเหตุผลส่วนตัวของผมนะตอนนั้นน่ะก็คือชอบแนวคิดการบริหารการจัดการธุรกิจของพิธาแต่พอพิธาไม่ได้ใช่ไหมก็ตกไปเป็นฝ่ายค้านพอไปเป็นฝ่ายค้านปุ๊บทุกอย่างมันก็เริ่มเริ่มเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองตอนนั้นผมก็ยังเถียงข้างๆกูครูอยู่นะว่าเออเขาแค่แก้เขาไม่ได้จะอะไรอย่างนั้นนะคือก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะนะจนกระทั่งมาถึงเรื่องพม่าเรื่องต่างด้าวเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเริ่มเอ๊ะละเอ้ยมันมันไม่ได้เฮ้ยที่นี่มันประเทศไทยนะเว้ยทำไมจะต้องไปเอื้ออะไรให้ขนาดนั้นนะมาพีคล่าสุดคือนี่แหละที่ว่าจะให้สัญชาติต่างด้าวแล้วก็จะให้ต่างด้าวมีสิทธิ์เลือกตั้งในประเทศไทยอันนี้คือจุดแบบจุดเปลี่ยนเลยคือแบบโอ้มันไม่ใช่แล้วแล้วพอหลังจากนั้นนะมาเรื่อยๆนะก็เริ่มมีมาเรื่อยๆเริ่มมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเริ่มมีการโจมตีทหารเรื่อยๆนะโจมตีสถาบันนู่นนี่นั่นโอ้มันมันเยอะอะเอาตรงๆอะผมมันต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะที่ครั้งหนึ่งเคยโง่แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่เกือบจะทำให้ประเทศชาติมันพังย่อยยับขนาดนั้นแต่โชคดีที่เขาไม่ได้เป็นไม่งั้นน่ะลองคิดดูนะถ้าได้เป็นนะเขาก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วเราก็จะมีประเทศที่พม่าเต็มบ้านเต็มเมืองเขมรเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็สามารถเลือกตั้งได้ด้วยแล้วเราก็จะมีทหารน้อยลงแล้วเราก็จะไม่มีการเกณฑ์ทหารแล้วเราก็จะสู้คนอื่นไม่ได้เวลาที่เราโดนลุกลานเพราะว่างบสำหรับกองทัพโดนตัดโชคดีของประเทศไทยเกือบ